สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาพูดนะคะในเรื่องของปัญหานะคะ แล้วก็ศัตรูพืชนะคะของการปลูกมะพร้าวนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เมย์ก็จะพูดในส่วนที่เมย์รู้นะคะ ส่วนที่เมย์ยังไม่ทราบอันนั้นก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเราก็จะบอกอ่าเทคนิคนะคะของที่สวนเรานะคะ ที่ว่าเราใช้นะคะ เราประสบพบเจอนะคะ อ่าก่อนแรกนะคะ หลังจากที่เราปลูกมะพร้าวนะคะ ก็จะมีปัญหาหลักๆนะคะศัตรูพืชนะคะ ก็จะมีเป็นด้วงมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเจอไปหลัดๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ในไร่ของเราก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นนะคะ ก็จะมีหนึ่งต้นนะคะ ที่โดนด้วงเจาะนะคะ ก็จะมีด้วงนะคะ แล้วก็แมลงดำหนามนะคะ แมลงดำหนามนั้นก็อันตรายเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมาไข่ตรงยอดนะคะ ยอดตรงกลางเขาแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะ ยอดมะพร้าวเหี่ยวนะคะ แห้งนะคะ ทำการสังเคราะห์แสงไม่ได้ อันนั้นก็จะทำให้ต้นมะพร้าวของเรานะคะ ชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้ต้นมะพร้าวนั้น เกิดการเสียหายหรือว่า ตายได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดการแพร่ระบาดเยอะๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่โดนด้วงเจาะนะคะ เมย์จะมาพูดถึงว่าการที่เราดูแลหรือว่าการกำจัดด้วงนะคะ ที่สวนของเราก็จะใช้เป็นวิธีการตามตัวเขาให้เจอนะคะ ถ้าสมมติว่าต้นมะพร้าวนะคะ ต้นไหนนะคะ โดนด้วงเจาะนะคะ แล้วก็จะตามตัวเขาให้เจอนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเขามาทำลายนะคะ พออ่าทำลายเขาเสร็จนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นวิธีการ คือนำลูกเหม็นนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเหม็นค่อนข้างที่จะละลายนะคะ นี่ค่ะ เหลือลูกแค่นี้นะคะ ตอนที่เมย์มาใส่นะคะ เมย์ก็จะใส่ตรงอ่ะ คอตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้แทงยอดขึ้นมานะคะ เมย์ก็จะใส่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ทรายนะคะ ใส่ทรายเห็นไหมคะ อันนี้ทรายเมย์ก็เพิ่งจะเอามาใส่นะคะ ใส่นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อ่า ด้วงตัวอื่นๆนะคะ มาทำการ เจาะกินยอดของเราอีกนะคะ นี่นะคะ ส่วนโรคนะคะ ก็จะมีโรคอ่าเชื้อรานะคะ เชื้อราใบไหม้ เชื้อราใบจุดนะคะ ที่เราปลูกมาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เมย์พบสาเหตุก็จะเป็นเชื้อราใบไหม้นะคะ เชื้อราใบจุดนะคะ แล้วก็ด้วงนะคะ แมลงดำหนามนะคะ ที่เราเพิ่งประสบพบเจอนะคะ ส่วนอย่างอื่นเมย์ไม่ทราบว่ามีศัตรูตัวไหนบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาพูดในส่วนที่ เราเจอนะคะ ส่วนวิธีการดูแลเรื่องแมลงดำหนามนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการกำจัดนะคะ ถ้าสมมุติว่า จะใช้สารเคมีนะคะ ก็เมย์แนะนำให้เป็น เป็นซอฟ เมย์จำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนั้นนะคะมาโรยนะคะ ส่วนวิธีการกำจัดด้วงนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าให้เรานะคะทำการตามตัวเขาให้เจอนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาทำลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการดูแลนะคะ ยอดอ่อนมะพร้าวของเรานะคะ ที่โดนเจาะไปแล้วนะคะ ให้กลับมา ฟื้นเหมือนเดิมนะคะ ให้มาแทงยอดเหมือนเดิมนะคะ โดยการที่เราให้น้ำนะคะ ให้ปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ของที่สวนเรานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเรื่องเชื้อรานะคะ เชื้อราใบไหม้นะคะ เชื้อราใบจุดตรงนั้นเขาก็จะเกิดเฉพาะกับต้นมะพร้าวนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะต้นเล็กนะคะ อยู่ในช่วงที่จะเป็นต้นกล้านะคะ อันนั้นก็เมย์ก็จะใช้เป็น คาร์เบนดาซิมนะคะ ฉีดพ่นทางใบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ ต่อสู้กับเชื้อรานะคะ เขาก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขียวแบบนี้นะคะ แข็งแรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ชมนะคะว่าตอนที่สวนของเรานะคะ เจอปัญหาก็คือเชื้อราใบไหม้ใบจุดนะคะ เป็นลักษณะไหนนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ว่าวิธีการดูแลรักษานะคะ ต้นมะพร้าวที่เป็นเชื้อราใบไหม้ใบจุดนะคะ ก็สามารถไล่ลงกลับไปดูในช่องได้นะคะ เมย์ทำคลิปไว้นะคะ เป็นการดูแลรักษานะคะ แล้วก็ การฉีดพ่นยานะคะ อันนั้นเมย์ก็ทำให้เหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็จะมาพูดในเรื่องว่าที่สวนของเรานะคะ เจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ มีศัตรูพืชหรือว่ามี โรคมะพร้าวตัวไหนบ้างนะคะ เมย์ก็จะ ให้เพื่อนๆนะคะ ชมไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ พอดีว่าเมย์มาปล่อยน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ทรายนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันด้วงนะคะ การใส่ทรายหรือว่าการให้ลูกเหม็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ ให้หรือว่าการป้องกันในเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าการที่เราจะดูแลหรือว่าปราศจากด้วงมะพร้าวนั้นเราต้องขยันนะคะ หมั่นดูแลคือต้องมาตรวจเช็คนะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อจะไม่ให้มะพร้าวของเรานะคะ โดนด้วงเจาะนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอเร็วนะคะ เรากำจัดได้ทันท่วงทีนะคะ ต้นมะพร้าวของเรานะคะ ก็จะกลับมามีสภาพแบบนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะแตกยอดใหม่ให้เรานะคะ ซึ่งเป็นการดีที่เราไม่ต้องเสียเวลาปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าหนึ่งต้นก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเราเห็นทันทีนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะเจาะประมาณสักหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่เมย์มาเจอนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือยอดเขายังไม่ถอดเลย ยอดเขายังไม่เหี่ยวเลยนะคะ แต่ว่ายอดเขาอะถอดออกไปแล้ว แต่ว่า ยอดเขายังไม่เหี่ยวอะค่ะ ตอนนั้นคือมาเห็นก่อนนะคะ เมย์ก็เลยทำการ อ่าตามหาตัวเขาให้เจอนะคะ แล้วก็อ่า ถอดยอดมะพร้าวออกมานะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แล้วก็ทำการกำจัดเขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดูแลรักษานะคะ เพื่อให้เขากลับมาดูดีแข็งแรงแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ